วันนี้อยู่สวนทุเรียนนะคะ ในวันที่ฟ้าครึ้ม อ้าว นกไปไหนแล้วล่ะ เมื่อกี้มีฝูงนกประมาณสักหกเจ็ดตัวมาบินวน ก็คือบ้านนกเราตอนนี้อยู่นาเชือกก็ยังไม่ได้เปิดเหมือนเดิม เพราะว่า ทำบ้านให้ลูกค้าเสร็จจาก ทำบ้านให้ลูกค้า ที่เขาว่างเขาก็จะมาทำสวนแบบนี้ นี่ เห็นไหมล่ะ เอ้า ไปไหนละ อยู่โคกกันนั่นเอง อ่ะ นั่น เดี๋ยว เริ่มบ่นละ บอกว่าให้เปิดบ้านในเดือนนี้ของตัวเอง อีกหลังหนึ่ง ถ้าไม่ทันก็ต้นเดือนหน้าก็ยังโอเค น่าจะได้เปิดแหละ คิดว่านะคะ คือไม้ก็สั่งมานานแล้วไง อันนี้เป็นต้น ต้นพันธุ์ประมาณพันห้า พันห้าร้อยบาท จะเป็นต้นใหญ่ที่สุด ที่รุ่นในรุ่นที่เอามา พันห้าร้อยบาท เป็นพันธุ์กบชายน้ำ แล้วก็ฝั่งโซนอีกแถวหนึ่งฝั่งโน้นนะคะ ตรงนู้น ก็คือเป็นพันธุ์น้ำ น้ำดำ ไม่งั้นก็ก้านยาวประมาณนี้นะคะ ส่วนที่เหลือก็ลงหมอนทอง ก็มีต้นเล็กบ้างใหญ่บ้าง โซนฝั่งนี้ก็คือ น่าจะได้กินลูกอยู่นะ ถ้าดูแลดีๆนะคะ อ่า จะประมาณนี้ อืม ฝั่ง ฝั่งที่ติดถนนนี่แบบได้ไปดูแลนี่คือโอเคแหละ แต่ฝั่งใกล้ๆนี่คือแคละแกนละ แคละแกน บางต้นคือโดนเชื้อราไปโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความทำยากพอสมควร ไม่พอสมควรสำหรับมือใหม่แบบเราก็ถือว่ายากมากนะคะ อ่า วันนี้พามาชมสวนทุเรียน ลงไปประมาณหกสิบสามต้น พื้นที่ที่ลงไปใช้พื้นที่ประมาณ ระยะห่างแต่ละโคกก็ประมาณสามเมตรสี่เมตรได้ค่ะสี่เมตร น่าจะสี่คูณสี่ประมาณนี้นะคะ นี่ ระยะห่างแต่ละ พื้นที่นี่ก็คือประมาณสี่เมตรนะคะ คูณสี่เมตรกว้าง ห่างสี่เมตรสี่เมตรไปเรื่อยแต่ละโคก แล้วก็เราก็เอาดินมาถม ถม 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 แล้วก็เดินระบบน้ำ ตอนนั้นใช้คนนะคะ แต่จริงๆถ้าแนะนำเลยก็คือ ไม่มั่นใจว่าคนอื่นทำยังไง แต่ว่าใช้รถไปเลยน่าจะสบายกว่า วันนี้วันที่ วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ช่วงนี้หยุดนะคะ วันนี้หยุดไม่ได้ไปขึ้นเวร มาทำสวน นี่มือพองหมดเลย ข้างนี้ก็พองเพราะว่า ขุดไมยราบ อู้นี่ข้างนี้พองเลยเจ็บมากเลย ขุดไมยราบออกนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบ ขัดใจมากเลย นี่เรามี เจ้าตัวนี้มาอยู่เป็นเพื่อนด้วย ตัวนี้คือตัวเฝ้าสวน ห้องโน้นเป็นห้องควบคุมของเรานะคะ เป็นห้องควบคุม ระบบน้ำ ตัวนี้ยังเป็นใช้ไฟอยู่ แต่ว่าอีกหน่อยจะใช้เป็นโซลาร์เซลล์แล้ว แล้วก็มีวงจรปิดดู ไว้ดูว่าระบบน้ำมันทำงานไหม ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าช่วงปีแรกอะ คือแทบไม่ได้มาดูเลย เดือนหนึ่งขึ้นมาแค่ เรียกว่าสามเดือนไหม มาครั้งหนึ่งอย่างนี้ได้เลย ส่วนเจ้าตัวเขาที่เขาทำก็มาบ่อยอยู่ แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน เพราะว่าช่วงนั้นทำงานนะคะ วันนี้ฟ้าครึ้ม ฝนตกปรอยๆแล้วค่ะนี่ เราอยู่ใต้ร่มไม้ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันหลังมาเม้าท์มอยกันใหม่นะ